เร็วเข้าไปจับตัวมันมาซะ ฉันจะหาแกไม่ว่าแกจะไปที่ไหนก็ตามและจากนั้นฉันก็จะทรมานแกจนตายเลยล่ะ แล้วทำไมนายไม่ประหยัดพลังงานของนายแทนที่จะไล่ตามฉันนายเอาเวลาไปหางูตัวใหม่ดีกว่านะ ไอ้โง่เอ้ยหยุดซะ โอ้ไม่นะดูเหมือนว่าฉันคิดว่ามันคงไม่มีเวลาแล้วถ้าจะรอเจ้าสิ่งนี้มันอัปเดตก่อนนะ ก็ได้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ เอ๊ะ นี่มันอะไรเนาะ เฮ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันไปแล้วนะ อย่า เอ๊ะไอ้เจ้าบ้าเอ้ยสายเมานั่นรู้ไหมว่ามันเป็นของขวัญจากแฟนเก่าของฉันนะ ไอ้เจ้าโง่เอ้ยนี่แกคิดว่าอาวุธเวทมนต์ระดับต่ำแบบนั้นมันจะสามารถหยุดข้าได้งั้นหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าจะเผามันให้หมดนั่นแหละ ไอ้เจ้าโง่ไร้ประโยชน์เลยครั้งนี้แหละแกตายแน่ เอ๊ะอะไรนะ ปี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 การอัปเดตเสร็จสมบูรณ์ ปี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  หวัดดีเพื่อน นี่นายเคยเห็นอะไรที่มันสุดยอดแบบนี้ไหมล่ะ เอ๊ะคราวนี้อะไรอีก